ໄມ້ທີ່ມີຕຳໜິອາດຈະບໍ່ມີລາຄາສຳລັບໃຜຫຼາຍຄົນ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນສຳລັບສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ທີ່ປ່ຽນໄມ້ເຫຼົ່ານັ້ນໃຫ້ກາຍເປັນງານສິລະປະທີ່ຊົງຄຸນຄ່າ ແລະນີ້ແມ່ນຫໍພິພິທະພັນສິລະປະລາວ.
ສະບາຍດີທຸกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MonnyLife Channel บ่เจอกันโดนทุกคนยังจื่อกันหรือบ่มื้อนี้มอนนี่มาแบบจัดเต็มขนาดเลย มาใน costume สาวลาวเนาะ เพราะว่าตอนนี้มอนนี่มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะลาวที่ตั้งอยู่เขตหนองเสื่อม บ้านโนนสะอาด เมืองไชธานี นครหลวงเวียงจันทน์ เป็นสถานที่ทางด้านวัฒนธรรมที่หากะเปิดใหม่สดๆร้อนๆ และมื้อนี้มอนนี่ก็บ่พลาดที่จะพาทุกคนพาทัวร์เนาะว่าทางในพิพิธภัณฑ์นั้นมีหยังแหน่ และบอกเลยมอนนี่หากะมาฮอดคือกว้างขวางสุดเลย พื้นที่นี่หลายกว่ายี่สิบเฮกตาร์เนาะ เอาเป็นว่าเราไปซื้อปี้แล้วเข้าไปเบิ่งเนาะว่าภายในมีหยังแหน่ ตอนนี้เราก็ได้ปี้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน กีบ ส่วนอันนี้แม่นราคาของคนลาวเนาะ แต่ต่างประเทศจะอยู่ที่ สองแสนยี่สิบ เอาเป็นว่าเราเข้าไปทางในเลยเนาะทุกคน มาแล้วเพิ่นมีบริการให้ยืมคันจ้องคันห่มเนาะ ทุกคนเบิ่งแม่ คือมันโคตรไกลเลย <laughs> คือสิร้อนสุดๆบ่รู้ว่ารถรางเขาจะเอาไว้เฮ็ดหยัง อ้ายรถรางนี่เอาไว้เฮ็ดหยัง อ๋อ <laughs> อยากอดเอาอดเอาเขาเจ้าว่า เศร้าอะ ทุกคนเห็นแล้วบ่ คือแบบว่าเราแนมไปจั่งซี้หั้นนะ มันยังงามส่ำนี้ แล้วทางในมันสิงามส่ำใด แบบมันงามแบบจินตนาการบ่ได้เลย คือ location เขาเจ้าเลือกได้ดีอีหลี แต่ว่าตอนนี้เราต้องฟ้าวย่างเข้าไปแล้วเนาะทุกคน ไปลุ้นกันว่าทางในสิเป็นแนวใด โอ้ แสดงว่าเขาเจ้าจะตกแต่งบริเวณนี้ตื่มเดะนี่ ก็คือตามที่มอนนี่ไปเบิ่งที่เพิ่นสัมภาษณ์หั้นนะ ระยะนี้เพิ่นจะเปิดไปนำแล้วก็ตกแต่งไปนำ ก็คือทางในเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าจะมีโซนใดที่เปิดให้เรารับชมได้ คือต่อไปมันแฮ่งสิงามเดะนี่ เขาน่าจะเฮ็ดอิหยังจักอย่างหรืออาจจะเป็นอีกวิหารหนึ่งหรือตึกหนึ่งก็ได้ โอ้ยขอบใจ เพิ่นกวดปี้เราแล้วทุกคน นั่นหมายความว่าเราใกล้จะฮอดแล้ว เบิ่งออกไปเลย ต่อหน้าเรานี่แม่นพิพิธภัณฑ์ศิลปะลาว โอ้ my งามอีหลี แฮ่งย่างเข้าใกล้ส่ำใดแฮ่งงามขึ้น แฮ่งได้สัมผัสกับความงาม คือมันคือแบบ คือสวรรค์เลย <laughs> บ่รู้ว่าบ่เคยไปแต่มันงามอีหลี หันไปเบิ่งแหน่ คืองามแรง Oh my god เสียดายเนาะ คันห่ม <laughs> คันห่มบ่เป็นแบบลาวเลย เข้าไปทางในกันทุกคน ทุกคนเฮาย่างไกลเข้ามาแล้ว คือแบบไกลส่ำใดแฮ่งได้เห็นมนต์เสน่ห์แห่งความเป็นลาว กลิ่นอายและบรรยากาศต่างๆหั้นนะ มันเฮ็ดให้เราได้ซึมซับ แบบมันคือในวรรณคดีเลย จะได้เข้าไปทางในแล้วทุกคนเห็นบ่บรรยากาศต่างๆ คือมันเฮ็ดให้เราได้รับถึงแบบกลิ่นอายมนต์เสน่ห์ความงามของความเป็นลาวหั้นนะ แล้วแฮ่งใส่เต็มชุดมาแบบนี้ สาวลาวสุดๆเลย แล้วก็ขอบอกพิกัดชุดที่มอนนี่ใส่มาเนาะ มอนนี่ไปใส่อยู่ที่ร้านสาวงามเนาะ ทุกคนที่อยากได้ชุดลาวๆนุ่งมาพิพิธภัณฑ์ก็สามารถไปเช่านำเพิ่นได้เนาะ เอาเป็นว่าเราเข้าไปทางในกันเลย พอเข้ามาสิ่งทำอิฐที่เราจะเห็นนั่นก็คืองานศิลปะเนาะที่เป็นของเป็นรูปของท่านพิสิทธิ์เนาะก็คือผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์นี้รวมไปถึงประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์แล้วก็แรงบันดาลใจของเพิ่นเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของเนาะแล้วเดี๋ยวมื้อนี้จะย่างเข้าไปโซนทำอิฐเลย เฮามาฮอดโซนทำอิฐแล้วเนาะทุกคนก็คือจะเป็นโซนเสามงคลเนาะซึ่งจะเป็นเสาที่ตั้งอยู่ทางกลางและเวลาเรายืนทางกลางเราจะเห็นเสาจากแปดทิศเนาะจะปกป้องเราอยู่เป็นความเชื่อที่เพิ่นบอกมาเนาะอยู่นี่จะรวมเป็นเจ็ดโซนทั้งหมดเนาะเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปแต่ละโซนบ่ฮู้ว่าบ่แน่ใจเนาะว่าเพิ่นจะเปิดให้เราเบิ่งทุกโซนบ่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งเสามงคลก่อนเนาะ เป็นอีกจุดไฮไลท์หนึ่งที่เวลาเราเลื่อน TikTok หรือว่าเลื่อนเฟซจะเห็นทุกคนมักถ่ายอยู่มุมนี้เนาะแล้วลวดลายเขาเจ้าคือมันบ่งามแต่เพียงแต่เสาเนาะคือสถาปัตยกรรมบ่ว่าจะเป็นทั้งอาคารแล้วก็รูปแต้มและเวลาเรายืนทางกลางหั้นน่ะมันเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์คือทุกคนถ้ามานครหลวงเวียงจันทน์ต้องมาเช็กอินให้ได้เด้อเดี๋ยวเราไปเบิ่งไฮไลท์ต่อไปเลยเนาะเรามาอยู่ที่โซนธนาคารพระแล้วทุกคน คืองานศิลปะหรือว่าพระพุทธรูปส่วนหลายก็จะเป็นงานสะสมจากท่านพิสิทธิ์เลยเนาะเพิ่นสะสมมาตั้งแต่ยังน้อยจนหลายกว่าห้าสิบปีเนาะที่เพิ่นเขียนไว้ในประวัติ งานศิลปะแต่ละชิ้นหรือว่าพระพุทธรูปที่ประดิษฐานไว้เนาะเพิ่นจะมีประวัติที่เขียนไว้เป็นประวัติความเป็นมาถึงที่บอกถึงเรื่องราวต่างๆเนาะถือว่าเป็นการบอกเล่าความเป็นลาวได้ดีเลยเวลาต่างประเทศเพิ่นมาเพิ่นก็สิได้อ่านเนาะอยู่นี่จะมีทั้งภาษาลาวภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเนาะอ่าจะสังเกตเห็นงานศิลปะหรือว่าพระพุทธรูปที่จัดวางอยู่เนาะ background เพิ่นจะมีรูปแต้มซึ่งรูปแต้มนี่ก็จะเป็นหอพระแก้วมรกตหรือว่าทางในจะเป็นอ่าเป็นประดิษฐานของพระแก้วมรกตเนาะคำว่าประดิษฐานก็คือจัดวางใส่เฉพาะพระพุทธรูปเนาะเป็นทั้งสถานที่ที่เหมาะสำหรับชาวพุทธและก็เป็นทั้งสถานที่ที่เหมาะแก่การมาทัศนศึกษาวิชาประวัติศาสตร์เพราะว่าทุกฉากทุก background ทุกงานศิลปะหั้นแหละเพิ่นจะเขียนประวัติศาสตร์ไว้ในนั้นรวมไปถึงเหตุการณ์สำคัญเนาะคือเหมาะแก่การมาทัศนะก่อนไปเสังวิชาประวัติศาสตร์อีหลี
พระพุทธรูปอยู่นี่เพิ่นก็มีศิลปะแบบหลวงพระบาง ล้านนา เวียงจันทน์ และอื่นๆ ที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของพุทธในลาวได้เป็นอย่างดี
สมกับเป็นธนาคารพระอีหลีทุกคนคือมีพระพุทธรูปจัดวางประดิษฐานไว้หลายแห่งใครที่ว่ามีความมักมีความสนใจทางด้านพุทธศาสนาหรือว่าประวัติศาสตร์แนะนำให้มาอีหลีเพราะมันจะได้ซึมซับเรื่องราวต่างๆแล้วก็บอกได้เลยว่าค่าเข้าแสนหนึ่งนี่มันนี่หาก็มาแต่โซนนี้เนาะมันนี่ก็ว่าคุ้มแล้วและแล้วเราก็มาฮอดโซนที่สามก็คือศิลปะลายลาวเนาะไปเบิ่งกันว่าภายในจะมีงานศิลปะหยังแหน่
ลวดลายที่นำมาแสดงก็ถือว่ามีครบสุดทุกแบบของลายลาวกันเลย บ่ว่าจะเป็นของหลวงพระบาง เวียงจันทน์ สะหวัน และอื่นๆ ที่บอกได้เลยว่าอันใดๆก็สะกดจิตใจเฮาขนาด
งานศิลปะที่เราเห็นในรูปแบบไม้ที่เอามาแกะสลักเนาะ เพิ่นจะนำไม้ที่ว่าถูกถิ้ม ที่ว่าเป็นสิ่งที่บ่มีคุณค่าแล้วหลายคนแนมว่ามันอาจจะบ่สวยงามหั้นนะ แต่ว่าอยู่นี่บ่แม่นแบบนั้นเนาะ เพิ่นนำเอาไม้เหล่านั้น ไม้ที่เราแนมว่าเป็นขี้เหงื่อ เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นงานศิลปะ เอามาแกะมาเฮ็ดเป็นลวดลายตามรูปแบบที่เป็นไม้ที่ถูกถิ้มแล้ว แต่พอเอามาแกะแล้วเราก็เห็นว่ามันสามารถสวยงามได้ ถึงทางนอกมันอาจจะถูกเผาไหม้เนาะ แต่ว่าทางในเมื่อแกะสลักเข้าไปแล้วมันยังมีคุณค่าและยังทรงคุณค่ายังสวยงามเสมอ ถือว่ามันสำหรับมอนนี่แหละมันเป็นหลายกว่างานศิลปะนะ มันคือการให้แรงบันดาลใจด้วยซ้ำเนาะ มันเปรียบเทียบเสมือนชีวิตเราได้เลยเนาะ คือเวลาย่างมาแล้วมันก็ได้ซึมซับหั้นนะ แล้วก็เข้าใจเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นบอกว่าการเดินทางของพิพิธภัณฑ์นี่มันหลายปีเนาะ เชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นอีหลี แล้วยังมีอีกโซนสุดท้ายก็คือทางลุ่มเนาะ อยู่ห้องลุ่มหั้นมันจะเป็นงานศิลปะที่เฮ็ดจากการแกะสลักไม้เลยทีเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่หั้นก็คือสิเป็นโซนสุดท้ายเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิดให้เราเบิ่งแต่สี่โซนเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่อเลยเนาะ โอ้ ทุกคนฝีไม้ลายมือของคนลาวเรานี่บ่ธรรมดาอีหลี คืองานศิลปะนี่ก็เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปินและธรรมชาติเนาะ คือเราเห็นบ่อนนี้เนาะก็เป็นศิลปะที่ธรรมชาติสร้างมาเนาะ เพิ่นก็จะปะไว้ แล้วเพิ่นก็จะเอามาเฮ็ดเป็นงานศิลปะหรือว่าขวดแกะสลักแต่อีกโซนหนึ่งเนาะ คือมันเป็นการผสมผสานที่งดงามหลายเนาะ โอ้ คนลาวเราฝีมือนี่บ่ธรรมดาอีหลี และแล้วเราก็มาฮอดโซนสุดท้ายแล้วก็คือเป็นงานแกะสลักจากไม้เนาะทุกคน ป๊า คือชั้นนี้จะเป็นชั้นที่กว้างที่สุดเลยเนาะในบรรดาสามโซนที่เราไปเมื่อกี้ คือทุกคนอาจจะเห็นเรียกน้ำย่อยจากอยู่เทิงแล้วเนาะ ก็คือมีงานศิลปะที่เป็นไม้คือกันเนาะ จากห้องศิลปะลายลาวเมื่อกี้ แต่อยู่ลุ่มนี้จะเป็นงานแกะสลักที่เฮ็ดจากไม้อย่างเดียวเลย ไม้นี่ทุกคนแนมโดยตาเปล่าก็สิเห็นเนาะว่าเป็นไม้ที่ว่าถูกเผาไหม้ไปแล้ว คือเพิ่นไปเอาไม้ที่ถูกไหม้หั้นนะมาเฮ็ดเป็นงานศิลปะ ตัวนี้โคตรสุดยอดเลยเนาะ แบบเราจะปะโซนบางโซนไว้ การที่เราเอาสิ่งที่บ่มีคุณค่ากลับมาเสริมคุณค่าให้มันทรงพลังให้มันมีคุณค่าในโต มันแสดงให้เห็นกับชีวิตเราแหละแบบ ถึงว่าเราสิผ่านเรื่องราวที่มันโหดร้ายส่ำใดหั้นนะ แต่มื้อหนึ่งเราก็สามารถกลับมาสวยงามได้คือกัน แต่ว่าบาดแผลมันก็ยังคงไว้หั้นนะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา มันเปรียบเสมือนชีวิตสมกับการเป็นงานศิลปะอีหลี โอ้ สุดยอดเลยทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟากอีกฟากหนึ่งเนาะที่เป็นโซนสุดท้ายของมื้อนี้ที่เราจะพาทุกคนมาเบิ่งคือมันยังเป็นชั้นใต้ดินที่เป็นงานแกะสลักหั้นแหละเนาะแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าเบื้องนี้จะเป็นงานที่แบบว่าระดับความยากสุดๆเลยหั้นนะจะสังเกต detail คือมันมีหลายกว่าฟากนั้นเนาะคือจั่งซี้นะมื้อนี้โอ้ใช้เวลาเบิ่งโคตรโดนเลย <laughs> บางหนึ่งก็ย่างอ้อมไปหมดคือมันอยากค่อยๆซึมซับความเป็นลาวเรื่องราวต่างๆหั้นนะตั้งแต่งานรายละเอียดฝีมือ คือได้ยินเพิ่นเว้าว่างานศิลปะอยู่นี่จะมีทั้งผู้ที่เป็นฟรีแลนซ์อาจารย์แล้วก็รวมไปถึงงานนักศึกษานำและเห็นแล้วก็ภูมิใจในฝีมือคนลาวเราเนาะแบบบ่ธรรมดาอีหลีเป็นอีกแลนด์มาร์กใหม่ของนครหลวงเวียงจันทน์ที่ทุกคนเลยบ่ว่าจะต่างประเทศหรือว่าคนลาวเราควรอีหลีที่ครั้งหนึ่งที่จะต้องมาเยี่ยมชมที่นี่
ผลงานที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเป็นการเก็บสะสมของท่านพิสิทธิ์ที่เพิ่นเอาไม้ที่ถูกมองข้ามมาสะสมแกะสลักให้สวยงาม ซึ่งทั้งหมดอยู่ที่นี่แม่นใช้เวลาเก็บสะสมมาดนกว่า ห้าสิบ ปี ถือว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนาน และมันนี่ก็รู้สึกว่าพิพิธภัณฑ์นี้คือกับคลังของความทรงจำเลย แล้วไม้แต่ละอันก็ปานแทนให้ผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่บางคนอาจจะมีตำหนิทางนอก แต่พอเบิ่งเข้าไปทางในสวยงาม หรือบางคนอาจจะมีจุดด่างพร้อยอยู่บ่อนหั้นบ่อนนี้ แต่พอมีการขัดเกลาฝึกฝนคือกับไม้ที่ค่อยๆถูกแกะสลักอย่างประณีต ก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแน่นอน เช่นเดียวกับไม้ที่เราได้มาเห็นในมื้อนี้ จากของที่ถูกถิ้มกลายเป็นไม้ที่ทรงคุณค่าทางศิลปะ
และนี่ก็คือหนึ่งมื้อกับการมาทัวร์พิพิธภัณฑ์ศิลปะลาวทุกคนเป็นจั่งใดเห็นแล้วอยากมาบ่ มื้อนี้แนะนำอีหลีต้องมาเนาะแล้วก็เพิ่นจะเปิดตั้งแต่แปดโมงจนฮอดประมาณห้าโมงปลายเนาะพนักงานเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี้ก็คือเพิ่นจะปิดซื้อปี้หั้นสี่โมงครึ่งเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนก็บริหารเวลามาเนาะอยากบอกว่าเข้ามาเบิ่งทางในนี่มันใช้เวลาอีหลีเนาะบ่อยากให้มาฟ้าวๆเนาะเพราะฉะนั้นก็มาตั้งแต่เช้าได้ค่อยๆซึมซับกับบรรยากาศต่างๆเนาะแล้วก็ยังมีโซนนอกอีกเดี๋ยวพวกเรายังบ่ทันปิดคลิปเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งโซนนอกกันว่าบรรยากาศจะเป็นแบบใดเพราะว่าตอนนี้แสงกำลังงามเลยออกไปเบิ่งกันเนาะ
หลายคนอาจจะสงสัยเป็นหยังมอนนี่ใส่ชุดลาวมาย่างในยามนี้บ่ร้อนหวา บอกได้เลยว่ามอนนี่มีตัวช่วยนั่นก็คือพัดลมน้อยพกพา ซึ่งแบรนด์ที่มอนนี่ใช้อยู่และประทับใจหลายนั่นก็คือ แอดคูลี่ ด้วยดีไซน์น้อยกระทัดรัดและโครงสร้างรูปทรงตัว อา เฮ็ดให้จับง่ายสบายมือพกพาสะดวก เหมาะสำหรับการใช้งานเป็นเวลาโดน โดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งบ่ว่าจะเป็นการไปปิกนิกย่างป่าหรือไปสถานที่ร้อนๆน้องพัดลมน้อยจะช่วยมอบความเย็นได้ทันทีทุกที่ทุกเวลาเลย
ก็คือตัวนี้มันดีบ่อนที่ว่าอ่าโมเดลมันเนาะน้อยกระทัดรัดแล้วมันพกพาง่ายด้วยความที่เราแบบเครื่องหลายหั้นน่ะก็เลยต้องเลือกอันที่มันกระทัดรัดสำหรับเราและความแรงของเขาเจ้าหั้นน่ะมันนี่ถูกใจแรงเนาะเพราะว่ามันมีอยู่สองโหมดเนาะก็คือโหมด P เนาะมันจะมีอยู่สี่ระดับเนาะนี่เด้หนึ่ง สอง สาม สี่นี่มันสามารถปรับความแรงตามที่เราต้องการได้เลยและอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด S เนาะตัวนี้จะแรงขึ้นมาได้สองระดับคือเวลาเราไปไสมันนี่ก็สิเปิดปะไว้จั่งซี้แหละอันที่มันนี่มักถูกใจที่สุดก็คือแบบความทนทานของน้องเนาะคือมันนี่แบบมันมีรอยบาดเพราะว่าแบบเราวางใส่กระเป๋าหั้นนะแต่น้องก็ยังทนทานแล้วแบตก็คือทนแรงตอนนี้ใช้มายังเหลือแปดสิบเก้าเนาะตั้งแต่ตอนสวยเนาะถือว่าทนทานเลยทีเดียวก็สำหรับไผที่กำลังแนมหาพัดลมพกพามันนี่แนะนำเนาะของ แอดคูลี่ เนาะตัวนี้เนาะมีหลายสีหลากสันขนาดทุกคนลองไปช้อปปิ้งอยู่เว็บไซต์เพิ่นได้เนาะฝากไว้แหน่เด้อ